ผมออกมาเขาร้อง
แค่สังหรือเจ้า
บอก
จริงเหรอกูชอบหยิก
โจทย์ใหม่ใบให้พี่ ว่าอะไร
สิบ ธุรกิจส่วนตัวที่น่าสนใจปี สองพันยี่สิบห้า สวัสดีครับ ARIT Podcast วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจส่วนตัว ทำยังไงให้ประสบความสำเร็จ คงปฏิเสธไม่ได้ว่า ปัจจุบันคนมักจะหันมาประกอบธุรกิจส่วนตัวกันอย่างมากมาย จะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ การออกจากงานไม่อยากเป็นลูกน้องเขาบ้าง อยากมีอิสระบ้าง หรืออยากร่ำรวยแบบเร็วๆ ธุรกิจส่วนตัวกลายเป็นทางเลือกที่ได้รับความสนใจมากขึ้น แต่ก็ใช่ว่าใครๆจะประสบความสำเร็จกันได้ง่าย ๆ บางคนถึงกันเจ๊ง หมดเนื้อหมดตัวมาแล้วก็เยอะ จำเป็นต้องเสี่ยง ต้องกล้า และต้องแข่งขันกันสูงมาก ปัจจุบันก็มีธุรกิจให้เลือกหรือน่าสนใจหลากหลาย เพื่อเพิ่มโอกาสในการประสบความสำเร็จมากขึ้น ทีนี้เรามาดูกันสิว่า สิบ ธุรกิจส่วนตัวที่น่าสนใจจะมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง. ธุรกิจขายเสื้อผ้าออนไลน์ ธุรกิจขายเสื้อผ้าออนไลน์เป็นธุรกิจส่วนตัวประเภทค้าขาย ที่ได้รับความนิยมมากในปัจจุบัน เพราะเริ่มต้นได้ง่าย เพียงถ่ายรูปสินค้าและโพสต์ลงแพลตฟอร์มต่างๆ ตอบแชทลูกค้า และจัดส่งสินค้า แนะนำว่าควรเลือกเสื้อผ้าประเภทเสื้อผ้าผู้หญิง ชุดเด็ก ชุดทำงาน เนื่องจากมีความต้องการมาก ธุรกิจนี้เหมาะกับคนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจ หรือหารายได้เสริมด้วยต้นทุนไม่สูงนัก สอง. ธุรกิจขายต้นไม้มงคลออนไลน์ ธุรกิจขายต้นไม้มงคลออนไลน์อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะไม่จำเป็นต้องมีสวนขนาดใหญ่ แค่เลือกต้นไม้ที่มีความหมายมงคล เช่น กวักมรกต ช้อนเงินช้อนทอง ไผ่กวนอิม เพราะคนไทยมีความเชื่อเรื่องโชคลาภอยู่แล้ว จากนั้นถ่ายรูปให้สวย และโพสต์บนแพลตฟอร์มออนไลน์ ก็เริ่มขายได้ทันที สาม. ธุรกิจขายคอร์สเรียนออนไลน์ หนึ่งในธุรกิจส่วนตัวรายได้ดีที่เริ่มต้นได้ทันที หากมีความรู้หรือทักษะเฉพาะด้าน เช่นภาษา การตลาด หรือศิลปะ ก็สามารถนำมาทำเป็นวิดีโอสอน แล้วขายผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ หรือสร้างเพจของตัวเอง ถือเป็นการสร้าง Passive Income อีกช่องทางหนึ่ง สี่. ธุรกิจบริการด้านสุขภาพออนไลน์ ทางเลือกใหม่สำหรับคนที่อยากประกอบธุรกิจส่วนตัว โดยสามารถให้คำปรึกษาด้านสุขภาพ โภชนาการ หรือฟิตเนสด้านออนไลน์ต่างๆ ได้ หากมีความรู้เฉพาะทางเช่น โค้ชสุขภาพ นักโภชนาการ หรือเทรนเนอร์ก็สามารถสร้างคอร์สหรือบริการรายเดือนให้แก่ลูกค้าได้ ห้า. ธุรกิจขายอาหาร Delivery
การขายอาหาร Delivery เป็นรูปแบบธุรกิจส่วนตัวที่เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบทำอาหาร และอยากทำธุรกิจสามารถเริ่มจากเมนูง่ายๆที่ถนัด เช่นข้าวกล่อง อาหารคลีน หรือของว่าง และโพสต์ขายผ่านโซเชียลมีเดีย หรือสมัครเข้าระบบแอป Delivery ไม่ต้องมีหน้าร้าน หก ธุรกิจ Content Creator ธุรกิจ Content Creator คือการสร้างวิดีโอรูปภาพหรือบทความที่ให้ความรู้ หรือความบันเทิง แล้วเผยแพร่ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆ ถือเป็นธุรกิจส่วนตัวทุนน้อยก็สามารถทำได้ เริ่มได้จากสมาร์ทโฟนเครื่องเดียว หากมีไอเดียหรือสนุกกับการเล่าเรื่อง และโพสต์สม่ำเสมอ ก็สามารถสร้างรายได้จากยอดวิว สปอนเซอร์ หรือขายของของตัวเองได้เลย เจ็ด ธุรกิจสายมู ธุรกิจสายมูเป็นอีกทางเลือกสำหรับคนที่กำลังมองหาไอเดียทำธุรกิจส่วนตัวที่แปลกใหม่ และตรงใจตลาด โดยสามารถเริ่มจากขายสินค้ามงคล เช่น เครื่องราง เทียนเสริมดวง หินนำโชค เครื่องประดับสายมู หรือให้บริการดูดวงออนไลน์ ซึ่งเริ่มได้จากการเรียนพื้นฐาน และสร้างตัวตนบนโลกโซเชียล เพื่อเข้าถึงกลุ่มลูกค้ามากขึ้น ธุรกิจขายสินค้าแฮนด์เมด ใครอยากมีอาชีพเสริมเป็นของตัวเอง ลองเปิดธุรกิจขายสินค้าแฮนด์เมด คือการนำของที่ทำเอง เช่นเทียนหอม สบู่แฮนด์เมด เครื่องประดับ จากนั้นเลือกขายผ่านช่องทางออนไลน์ จุดเด่นคืองานควรมีเอกลักษณ์ ไม่ซ้ำใคร และลูกค้ามักชอบของที่มีความตั้งใจอยู่ในชิ้นงาน ขอแค่มีฝีมือ และความคิดสร้างสรรค์ก็เริ่มขายได้เลย เก้า ธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสะดวกซัก ธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสะดวกซักเหมาะกับคนที่อยากเริ่มต้น แต่ไม่รู้จะเปิดธุรกิจส่วนตัวอะไรดี ด้วยไลฟ์สไตล์ที่เร่งรีบของผู้คนในยุคปัจจุบัน ธุรกิจแฟรนไชส์ร้านสะดวกซักจึงฉายแววโดดเด่นในปี สองพันยี่สิบห้า เพราะตอบโจทย์ความต้องการของผู้บริโภค ที่ต้องการความสะดวกสบาย และประหยัดเวลาในการจัดการงานบ้าน สอดคล้องกับข้อมูลจากสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือสสว ที่ระบุว่าธุรกิจร้านสะดวกซักเป็นธุรกิจดาวรุ่ง ที่มีอัตราการเติบโตสูงถึง หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพ และความน่าสนใจในการลงทุนแฟรนไชส์ร้านสะดวกซักในปี สองพันยี่สิบห้า อย่างชัดเจน สิบ ธุรกิจเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างธุรกิจส่วนตัวที่น่าสนใจในยุคที่คนรักสัตว์ และคนอยู่คนเดียวมากขึ้น เลี้ยงสัตว์เหมือนลูกทำให้ธุรกิจสัตว์เลี้ยงเติบโตแบบก้าวกระโดด ปัจจุบันตลาดนี้ใหญ่ถึง สิบ ล้านล้านบาท และคาดว่าจะโตอีกเท่าตัวใน สิบ ปี ใครที่สนใจธุรกิจส่วนตัวนี้ต้องเน้น Emotional ขายความรู้สึกดีๆ ที่สินค้าและบริการมอบให้ทั้งเจ้าของและสัตว์เลี้ยง มากกว่าแค่บอกว่าใช้ทำอะไรได้บ้าง เพราะสินค้าส่วนใหญ่มันก็คล้ายๆกัน เช่น บริการ grooming สัตว์เลี้ยง หรือของเล่นสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะเป็นต้น ขอบคุณข้อมูลดีๆจาก เค จี พี หรือบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินของธนาคารกสิกรไทย แล้วกลับมาพบกับ ARIT Podcast ได้ใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ สวัสดีครับ